อย่างแรกนะคะ กินม้าค่ะ ม้าภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า cheval
Cheval. Cheval.
จุดกำเนิดของการกินม้าเนี่ยเริ่มมาจากวันที่ปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ คือวันที่คนฝรั่งเศสเนี่ยจะล้มระบอบกษัตริย์เขาก็ขี่ม้าออกมาสู้กันสู้รบปรบมือ แล้วทีนี้ปรากฏว่าพอสงครามมันจบเนี่ยมีม้าตายทั้งหมด 30,000 ตัวค่ะ แล้วคือม้ามันตัวใหญ่มากอะม้าตายทั้งตัวใบบัวมาปิดไม่มิดนะคะ คนเนี่ยว่าแบบเก็บศพยากแล้วว่าม้าก็เก็บศพยากกว่า จะทำยังไงดีล่ะม้าพวกนี้ศพตั้ง 30,000 ตัว ก็เอาเนื้อม้ามากินดีมะมันไม่ได้ป่วยตายนะ ถ้าเกิดอะไรที่ป่วยตายเราจะไม่กินใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอ้เขาก็ลองเอาเนื้อม้ามาทำกินนะคะ เอาไปทำดีๆเขาว่ามันอร่อย เอามาจัดจานให้สวยๆดูเป็นศิลปะ ในสมัยก่อนนะเขาก็ได้เสิร์ฟเนื้อม้าเนี่ยในโรงเรียนอนุบาลของฝรั่งเศสด้วยนะคะ คนสูงวัยที่ฝรั่งเศสเขาก็บอกว่าเนี่ยกินม้าแล้วทำให้อายุยืนค่ะ
ใช่ครับ ผมเป็นคนขายม้า ตำรวจทำอะไรผมไม่ได้หรอก เพราะผมไม่ได้ขายยาม้า แต่ผมขายม้าเป็นตัวๆแบบนี้ครับ อือหือ ส่วน